The Truth เจาะลึกจริง
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
คลิปหลุดว่อนค่ะทหารเขมรเหิมยึดภูมะเขือสร้างฐานทัพกระเช้าลำเลียงเสบียงอาหารพร้อมประจันหน้าทหารไทยค่ะ คลิปหลุดว่อนโซเชียลเลยค่ะทหารเขมรเหิมเกริมหนักนะยึดภูมะเขือสร้างฐานที่มั่นนะของทหารสร้างกระเช้าลำเลียงเสบียงอาหารพร้อมประจันหน้ากับทหารไทยค่ะ จากกรณีสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาค่ะที่ต้องบอกว่าเริ่มดุเดือดเข้าไปทุกทีนะเพราะมีการเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาที่มักจะมีคลิปปะทะคารมกับทหารไทยอยู่บ่อยๆนะขณะลาดตระเวนเนี่ยซึ่งก็มีการเผยแพร่ในโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่องนะโดยเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกค่ะได้กล่าวว่าได้รับรายงานจากกองกำลังสุรนารีนะบอกว่าชุดลาดตระเวนของกองร้อยทหารพรานที่สองสามศูนย์สี่ที่มีการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ค่ะได้มีการทำการลาดตระเวนนะในพื้นที่เนี่ยก็ตรวจพบความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาค่ะในบริเวณจุดชมวิวภูผีตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองค่ะซึ่งก็ตั้งอยู่ในพื้นที่อ้างสิทธิ์ตามแนวชายแดนไทยนะใกล้บริเวณปราสาทโดนตวนและก็เขาพระวิหารค่ะแล้วก็รวมถึงบริเวณเส้นทางลาดตระเวนใกล้เคียงนะซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ฝ่ายไทยเนี่ยก็ได้มีการลาดตระเวนตรวจตาอยู่อย่างต่อเนื่องจึงได้มีการเข้าไปทักทายเจรจากันแล้วก็ได้แยกย้ายกันไปโดยไม่มีเหตุความรุนแรงใดๆเกิดขึ้นนะซึ่งพลตรีวินไทยก็กล่าวต่อว่าในช่วงที่ผ่านมาค่ะในหลายจุดเนี่ยก็พบกำลังทหารกัมพูชาเข้ามาลาดตระเวนในพื้นที่อ้างสิทธิ์นะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอยู่บ่อยขึ้นนะคะแล้วก็ในบางครั้งค่ะก็มีเจ้าหน้าที่ระดับผู้บังคับหน่วยของกัมพูชาเนี่ยร่วมลงพื้นที่ด้วยตัวเองนะคะเมื่อมาเจอกับฝ่ายทหารไทยก็มีการพูดทักทายกันแล้วก็บางครั้งก็อาจจะมีการแสดงออกทางอารมณ์ในลักษณะเหมือนมีการถกเถียงกันบ้างแต่ทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ถึงขั้นแบบตั้งใจว่าจะใช้ความรุนแรงต่อกันนะเพราะต่างฝ่ายก็ต่างระมัดระวังไม่ให้มีการละเมิดข้อตกลงและก็ต้องยึดมั่นในแนวทางสันติวิธีตามแนวทางของผู้บังคับบัญชานั่นเองค่ะขณะที่ทางด้านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะได้ชี้แจงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาว่าขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะยังคงตึงเครียดมากๆนะแม้ว่ากำลังทหารเนี่ยนะที่เผชิญหน้ากันเนี่ยจะถอยออกจากกันแล้วแต่กำลังที่เหลือเนี่ยก็มีอยู่มากนะทั้งอาวุธหนักรถถังปืนใหญ่เนี่ยก็ยังอยู่ในพื้นที่ซึ่งก็มีความเสี่ยงนะถ้าหากวันใดวันหนึ่งเกิดความไม่เข้าใจกันเนี่ยก็อาจจะทำให้สถานการณ์เนี่ยบานปลายถึงขั้นใช้อาวุธหนักเหมือนที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปีห้าสี่ก็ได้นะที่เขาพระวิหารซึ่งครั้งนั้นเนี่ยอาวุธที่ทั้งสองฝ่ายมีก็ ยังไม่ร้ายแรงเท่าครั้งนี้นะซึ่งพลเอกณัฐพลก็กล่าวว่าความตึงเครียดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นผลมาจากการดำเนินการของรัฐบาลเพื่อนบ้านนะเป็นความตึงเครียดที่เกิดจากส่วนบุคคลต้องไม่ขยายไปถึงประชาชนนะส่วนเหตุที่ต้องเข้มงวดชายแดนเนี่ยเพราะมีข้อมูลชัดเจนว่ากัมพูชาสั่งเคลื่อนย้ายกำลังมาที่ชายแดนขยับไปขยับมานะซึ่งไทยเนี่ยจำเป็นต้องเสริมกำลังที่เหมาะสมเหมือนกันนะเพื่อรักษาอธิปไตยนะคะซึ่งเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยที่เรามาถึงจุดที่คนส่วนใหญ่เห็นว่าเรากำลังเสียเปรียบเพราะที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลเสียรู้ประเด็นคลิปเสียงหลุดนะเราก็เห็นกันอยู่แล้วว่าเราเนี่ยเสียรู้เรื่องอะไรบ้างนะแต่ว่าล่าสุดค่ะก็มีความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาค่ะซึ่งมีการพูดถึงจุดเสี่ยงอีกจุดหนึ่งนะนั่นก็คือภูมะเขือจังหวัดอุบลราชธานีนะซึ่งเขมรก็มีการยึดเป็นที่ตั้งทางทหารเรียบร้อยแล้วนะซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลในโลกโซเชียลที่ก็มีการเปิดเผยเข้ามานะเขาบอกว่าข้อมูลทางจากทหารกัมพูชาเนี่ยนะซึ่งในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปเนี่ยทหารเขมรกันเยอะแยะเลยนะซึ่งอ้างว่าอยู่บนภูมะเขือนะมีการขนเครื่องจักรหนักเนี่ยขึ้นไปสร้างฐานที่มั่นสร้างถนนอยู่บนนั้นเลยทีเดียวนะคะโดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะเขาก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีนี้นะเขาบอกว่าเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะบอกว่าฐานเขมรบนภูมะเขือนะทหารเขมรได้ทำทางปีนป่ายหน้าผาขึ้นไปยอดภูมะเขือเข้ามาตั้งฐานประจันหน้ากับทหารไทยนะคะทั้งทั้งที่ฝั่งเขมรเนี่ยเป็นที่ราบต่ำฝั่งไทยเป็นหน้าผานะสูงชันเลยซึ่งทหารเขมรเนี่ยก็ยังขึ้นมาตั้งฐานอยู่ได้นะซึ่งทางการไทยเนี่ยต้องตรวจสอบทำไมเขมรขึ้นมาตั้งฐานได้นะใครอนุญาตแล้วก็เป็นข้อตกลงแลกเปลี่ยนอะไรกันนะคะซึ่งประเทศไทยห้ามประชาชนคนไทยเข้าไปใช้ในพื้นที่ติดแนวชายแดนนะอ้างว่าเป็นเขตทหารห้ามเข้ามีด่านตรวจใครฝ่าฝืนถูกจับติดคุกแต่ทหารเขมรเนี่ยเข้าลุกล้ำชิดชายแดนนะหรือบางจุดเนี่ยล้ำเข้ามานะเกือบสองกิโลเมตรนะเช่นถนนสีเพนเลียบชายแดนอำเภออรัญนะก็อ้างเขต เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นะที่อำเภอหาดเล็กถมทะเลล้ำชายแดนแล้วก็ด้านถาวรช่องตะกูนะเส้นแบ่งเขตเนี่ยไม่แน่ชัดค่ะเขมรก็ให้บ่อนคาสิโนลุกล้ำมีนักการเมืองคนไทยเนี่ยลงทุนร่วมกันนะแล้วก็มีอีกหลายพื้นที่แล้วก็ที่ช่องอานม้าค่ะชุมชนเขมรเขตแดนไทยที่เขมรเนี่ยล้ำชายแดนเห็นแต่ไทยอ้างคณะทำงานปักปันหลักเขตชายแดนนะแต่เขมรไม่เคยอ้างอยากได้รุกเอาดื้อๆเลยนะซึ่งทางการไทยก็มึนนะทำแต่หนังสือประท้วงไปนะใครถามก็อ้างทำหนังสือประท้วงไปแล้วแล้วเขมรมันฟังหรือเปล่าล่ะทำหนังสือประท้วงนับพันครั้งเขมรก็ยังเฉยนะคะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
คลิปนี้นะคะพามาชมภูมะเขือนะคะ ที่ว่าเขมรนำเครื่องจักรหนักนะคะทำถนนขึ้นสู่ยอดภูมะเขือนะคะตัดถนนปีนหน้าผาขึ้นมาจนถึงยอดภูมะเขือนะคะ ในปัจจุบันส่วนยอดของภูมะเขือนะคะ เป็นฐานทัพ ของฐานทัพที่ตั้งของกองกำลังทหารเขมรนะคะแล้วก็มีการทำถนนคอนกรีตขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดภูมะเขือนี้อยู่ที่หนามแท่งนะคะอำเภอร่มไทรอำเภอโพไซขออภัยค่ะจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ และคลิปนี้คือถ่ายโดยทหารกัมพูชาเองนะคะ ก็ อะไรตรงไหนที่ไม่มี ใครคุ้มกัน เขาก็ จะยึดเป็นที่ตั้งของเขา น่าจะเกือบเกือบจะทุกที่เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อันนี้เป็นของเราแต่ทำไมเขาถึงมายึดของเราได้ เราไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ก็ได้รับการยืนยันจาก ทหารที่ถ่ายคลิปนี้ลงมานะคะว่าทุก แนวชายแดนตรงไหนที่ไม่มีทหารไทยนะคะ ทางของกัมพูชาก็คือเขาจะเขาจะเข้ามายึดแล้วก็ทำเป็นที่ตั้งนะคะตามแนวชายแดนต่างๆที่ไม่มีใครเข้ามาดู
นอกจากนี้ค่ะเขายังบอกว่าอย่างเช่นหน้าปราสาทตาเมือนทมเนี่ยเลยจากหน้าปราสาทสามร้อยเมตรสมัยก่อนเนี่ยนะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยยังมีแค่ฐานเขมรแต่ปัจจุบันเนี่ยมีหมู่บ้านครอบครัวทหารเขมรอยู่เต็มนะชิดพื้นที่ชายแดนเลยนะซึ่งเขมรปล่อยชาวบ้านเขมรอาศัยชิดชายแดนไทยโดยปลูกฝังว่าคนไทยแย่งแผ่นดินเขมรนะส่วนประเทศไทยก็มีนโยบายกับคนไทยนะบอกว่าไม่ให้เข้าไปทำกินในพื้นที่ชายแดนซึ่งเป็นเขตของทหารเขตอนุรักษ์เขตอุทยานเขตป่าไม้ใครฝ่าฝืนก็ติดคุกกันไปนะและที่เป็นประเด็นที่มีการพูดถึงอีกก็คือมีการพูดถึงการสร้างกระเช้านะเพื่อใช้ขึ้นลงในการส่งเสบียงอาหารให้กับทหารเขมรนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ
มาชมทางทหารเขมรนะคะทำทางขึ้นทางลงภูมะเขือค่ะโดยใช้กระเช้าสลิงของทหารนะคะ ทางทหารกัมพูชาหรือทหารเขมรนะคะใช้กระเช้านี้นะคะเอาไว้ขึ้นลงเพื่อส่งเสบียงอาหารค่ะ ก็ เห็นแล้วมันก็นะ คืออยากให้ ใครก็ได้มาอัญเชิญพวกเขาออกไปจากพื้นที่ของเรานะคะ ก็อย่างที่บอกไว้นะคะคลิปนี้คือเป็นคลิปที่ทางทหารกัมพูชาเป็นคนถ่ายแล้วก็เอามาลงนะคะ ก็อยากให้ไปตรวจสอบนะคะว่าทหารกัมพูชาเข้าไปยึดดินแดนของเราตรงนี้จริงไหมถ้าเขายึดจริงก็คืออยากจะให้ขับไล่พวกเขาออกไปเพราะว่า มันเป็นพื้นที่ของประเทศไทยเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้ามายึดครองนะคะใคร พี่ทหารท่านไหนเห็นคลิปนี้แล้วรบกวน ช่วยตรวจสอบทีนะคะว่าเป็นข้อเท็จจริงประการใดนะคะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
วิทย์จะวางมวยค่ะ เปิดคลิประทึก ทหารเขมรกลุ่มใหญ่พยายามบุกด่าน ทหารพรานไทยเรียกทีมเข้าสลายวงแตกทันที ยิ่งนับวันยิ่งหนักข้อขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับทหารกัมพูชาเหมือนหิวรางวัลจนพยายามจะป่วนทหารไทยรายวัน ล่าสุดบุกป่วนคาด่าน ก่อนโดนทหารพรานไทยบุกสลาย หากใครที่ได้ตามข่าวคราวของชายแดนไทยกัมพูชามาอย่างใกล้ชิดโดยตลอดนะคะ ก็จะทราบกันดีว่านับวันทางฝั่งทหารเขมรยิ่งเพิ่มระดับความยั่วยุ เพราะเหมือนกับรู้ค่ะว่า ยิ่งใครป่วนไทยได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้รับรางวัลแล้วก็การเชิดชูจากบุคคลระดับสูงของกัมพูชา ทหารเขมรแต่ละคนก็เลยพยายามหาวิธีใหม่ๆเพื่อที่จะป่วนทหารไทยให้แรงขึ้นเรื่อยๆล่าสุดทางด้านของเพจสาธารณะสายทหารชื่อดังค่ะก็ออกมาเปิดเผยสถานการณ์ด่วนเมื่อเช้าวันที่ เก้า กรกฎาคม หกแปด หลังทหารเขมรหลายนายรวมตัวกันบุกป่วนด่านวิจะวางมวยกับทหารไทยมีรายละเอียดบอกว่าด่วน เก้า กรกฎาคมเมื่อสักครู่ทหารเขมรปะทะคารมกับทหารไทยกันอีกครั้งที่ด่านแอนแซสติดกับจังหวัดพระวิหารหลังทหารเขมรพยายามรุกล้ำดินแดนฝั่งไทยและยกพวกเข้าไปขัดขวางทหารไทยที่กำลังปฏิบัติหน้าที่โดยฝ่ายทหารเขมรพูดจาหยาบคายข่มขู่แล้วก็พยายามยั่วยุทหารไทยอยู่ตลอดระหว่างปะทะคารมกัน
វាចូលដីខ្មែរនេះទៀតវាចូលមកទៅចូលមកទៅដីយើងដេញដេញទៅវិញទៅចូលមកដីគេហើយលេចដេញគេទៀតបាទថ្ងៃប្រាំបួនថ្ងៃនេះថ្ងៃប្រាំបួនខែប្រាំពីរ ពីរពាន់វាខូចចឹងវាចូលមកដីយើងនេះព្រំប្រទល់នៅនោះចូលមកខាងយើង
หลังจากที่คลิปนี้นะคะถูกปล่อยออกไปก็บอกได้เลยว่าน่าจะทำให้คนไทยจำนวนมากเกิดความไม่พอใจกับพฤติกรรมของทหารเขมรกลุ่มนี้นะคะทางด้านของ Army Military Force ค่ะก็โพสต์ต่อนะคะบอกว่ากองทัพควรจะเด็ดขาดกับพวกทหารกุ้ยเขมรได้แล้วอย่าปล่อยให้พวกมันรุกล้ำกลางในดินแดนไทยก็ควรจับตัวเป็นเฉลยแล้วดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งก็มีประชาชนคนไทยจำนวนมากนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วย และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
แค่ลาดตระเวนก็สะดุ้งแล้ว เปิดคลิปนาทีเครื่องบินขับไล่ไทย บินวนชายแดนส่งเสียงกระหึ่มฟ้า ทหารเขมรผวาแตกตื่น แห่แชร์คลิป เอฟ สิบหก ไทย บินลาดตระเวนชายแดนไทยกัมพูชา เสียงดุดันกระหึ่มทั้งชายแดน ทำทหารเขมรพากันสะดุ้งสุดหวาดผวา อย่างที่ทุกท่านน่าจะทราบกันดีนะคะว่าชายแดนไทยกัมพูชากำลังเดือดระอุแม้ว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองจะบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างยังสงบสุขเป็นปกติแต่ทางฝั่งทหารโดยเฉพาะหน่วยที่อยู่ตามแนวชายแดนไม่ได้คิดแบบนั้นค่ะเพราะล่าสุดเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม หกแปด ที่ผ่านมาเพิ่งจะเกิดเหตุการณ์ทหารเขมรกลุ่มหนึ่งพยายามบุกป่วนด่านในเขตอธิปไตยของไทยพยายามที่จะขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของทหารไทยจนเกิดการกระทบกระทั่งกันโดยล่าสุดเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม หกแปด ทางสำนักข่าวชื่อดังของไทยได้อัพคลิปที่เรียกได้ว่าทำเอาคนเขมรใจสั่นทุกครั้งนั่นก็คือคลิปที่เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ของไทยได้บินโฉบลาดตระเวนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งต้องบอกก่อนค่ะว่าทางเราก็ไม่ทราบวันที่แน่นอนแต่ว่าอยากจะให้ดูก็คือความโกลาหลแล้วก็ตื่นตกใจของคนเขมรค่ะเมื่อได้เห็น เอฟ สิบหก ของไทยเพียงแค่ลำเดียวบอกเลยว่าเสียงกระหึ่มของ เอฟ สิบหก ทำทหารเขมรขาสั่นทั้งชายแดนอย่างแน่นอนและถ้าวันไหนได้ออกอาวุธด้วยรับรองหนีกันไม่ทันเราลองไปดูคลิปกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
ហើយយើងទៅហើយនោះទៅហើយនោះឡើងទៅមួយទៀតបី បួនចេញពីថៃទៅបងប្អូនទៅទៀតនោះហើយហើយខ្មែរយើង
หลังจากที่คลิปนี้ถูกปล่อยออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะเป็นจำนวนมากอาทิเช่นบินไปเลยครับแบบนี้ใครจะว่าผ่านน้ำมันก็ยอมเพื่อปกป้องอธิปไตยครับจัดเลยมีแต่คนสนับสนุนทั่วประเทศหรือไม่ว่าจะเป็นกองทัพอากาศแค่ให้นักบินขึ้นฝึกเตรียมความพร้อมยังไม่ได้เอาจริงนะเหม็นก็ตาแตกตกใจคนหัวลุกกันแล้วบางก็บอกว่าประเทศไทยซ้อมบินเก็บชั่วโมงบินกันตลอดครับเพราะไทยเราพร้อมรบเสมอวลีเด็ดและทำได้จริงของพวกเราตลอดกาลคือไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดและทั้งหมดนี้ก็เป็นความเห็นเพียงแค่บางส่วนของคนไทยนะคะที่ได้ดูคลิปนี้แต่เท่าที่ดูแล้วทั้งประเทศก็สนับสนุนให้บินแบบนี้วันละสามครั้งหลังอาหารกันไปเลยค่ะเอาคืนทหารเขมรที่ชอบถือ อาร์ พี จี วิ่งไปมาขู่ทหารไทยบ้างและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
The Truth เจาะลึกจริง